สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้อง FC ทุกคนจ้า FC เก่า FC ใหม่ก็ยังเป็น FC ยายแดงเนาะจ้ะเนาะ จ้ามากินข้าวกับยายแดงได้จ้ามื้อนี้ยายแดงพามากินข้าวเนาะค่ะเนาะกินข้าวมันไก่ค่ะพอดียายแดงไป ประชุมค่ะ ไปประชุมมัน อาสาสมัครอันอสมเนาะค่ะเนาะก็เลย ซื้อข้าวมันไก่มากินนำจ้า ฝนตกพร้อมค่ะบ่ฮู้ว่ามันได้หยุดตอนใดเนาะค่ะเนาะฝนตก จ้าแห้งเติบอยู่ค่ะ ประชุมที่เก็บบ่ได้เนาะค่ะคนก็ไปบ่หลายดอกค่ะ เพราะว่าเพิ่นติดฝนพอดีเนาะค่ะเนาะ ก็เพิ่นช่วงเพิ่นนัดพอดีจ้า ฝนก็ตก แต่ว่ายายแดงก็ไปก่อนอาศัยว่ายายแดงไว้ไปถ่าย คลิปถ่ายรูปนะจ้าไปฮอดก็บ่ได้ถ่ายดอกค่ะฝนตก มาจ้ามาบ่เว้าหลายดอก กินแหละถ้ามันอันลองชิมน้ำซุปเบิ่งก่อนนะจ๊ะ แซ่บอยู่ค่ะแซ่บอยู่เป็นข้าวอยู่โรงพยาบาลเด้อจ้ะเด้อ ข้าวอยู่โรงพยาบาลบ้านขอนซ่านนี่ค่ะแค่อยู่ไกลๆขอนซ่านก็ไปซื้อเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็บ่ขายแพงดอกขายพอกินได้เนาะค่ะเนาะ น้ำซุปก็แซ่บค่ะน้ำจิ้มก็แซ่บ แซ่บพอกินอยู่ค่ะ บ่ฮู้ว่าฝนนี่หยุดบ่เนาะค่ะเนาะมื้อนี้เพราะว่า ตกแบบบ่มีฟ้ามีอะไรบ่มีลมมีลมค่ะ แต่ลมน้อยๆฝนแบบนี้เพิ่นว่าไอ้ ตกโดนเนาะค่ะ อันผู้เฒ่าบอกว่าฝนหนักข้าวฝนตกแห้งอัน บ่แห้งแต่ว่าตกไปเรื่อยๆตกบ่หยุดอะค่ะ มาคอยเบิ่งเนาะค่ะเนาะว่านี่หยุดตอนใดเนาะค่ะเนาะ กินก็ติดคอ จ้ายายแดงก็ คุณหมอก็ประชุมเรื่องไข้เลือดออกเนาะค่ะเนาะไข้เลือดออกก็ รู้สึกว่าเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะแต่ว่าอำเภอก็ อำเภอยายแดงอยู่นี่ก็ว่ามีอยู่ค่ะแต่ว่าหมู่บ้านยายแดงก็ บ่ทันมีดอกค่ะเนาะทีนี้เพิ่นนี้ให้ ตรวจลูกน้ำทุกวันศุกร์เนาะค่ะเนาะ ทุกวันศุกร์ แล้วก็ จ้าก็ฝากไว้ฝากกับพี่น้องไว้เนาะค่ะเนาะ ให้ตรวจดูให้ดูแล ข้างบ้านข้างซองดูแลนะคะเด้อเพราะว่าไอ้ยุงลายนะ ก็อีไข่ ไอ้ น้ำนิ่งเนาะค่ะเนาะน้ำสะอาดเพิ่นว่าเนาะค่ะ ก็ ฝากดูแลเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเด็กน้อยก็หลายมันบ่แม่นว่า ไข้เลือดออกนี่บ่แม่นว่าแต่เด็กน้อยเด้อค่ะ คนใหญ่ก็เป็นได้ค่ะ เป็นได้เบิดทุกคนเนาะค่ะเนาะ ค่ะยายแดงก็เป็นห่วงเบิดทุกคนเนาะค่ะ อัน บ่อยากให้เกิด กับใครเนาะค่ะเนาะมันถ้าเป็นแล้วมันก็ยากเนาะค่ะเนาะ ยากทุกอย่างถ้าเป็นหลายก็ บางครั้งก็ถ้าเป็นหลายก็รักษาบ่ทันก็ เป็นหลายเนาะค่ะเนาะบ่ถึงกับอัน บางคนก็บ่หยังอะไรจังซี้เนาะจ้ะเนาะก็ฝากเนาะค่ะเนาะ บ่อยากให้กัด กางมุ้งค่ะยาม มื้อเว้นได้นอนกางมุ้งเด้อค่ะเด้ออันเด็กน้อยเนาะค่ะเนาะ ก็ เอาเด็กน้อยนอนลูกเต้าก็เอานอนในกางมุ้งคนใหญ่ถ้านอนนำคนน้อยก็กางมุ้งก็ยังดีเนาะค่ะเนาะ เพราะว่า ไข้เลือดออกนี่มันบ่ได้ อัน ยุงนี่มันบ่ได้กัดแต่คนน้อยเนาะค่ะเนาะกัดคนใหญ่ กัดเบิดทุกคนค่ะ ก็ฝากไว้เนาะค่ะเนาะยายแดงฝากไว้เนาะค่ะฝากไว้เบิดทุกคนเนาะค่ะเนาะ ยายแดงก็เป็นห่วงเบิดทุกคนจ้าเอาละจ้าไว้ส่ำนี้ก่อนจ้า ข้าวที่เหลือนี่ยายแดงก็ เอาไว้กินเนาะค่ะเนาะยายแดงก็เว้าหลายบ่ได้กินกับพี่น้องซ้ำ <laughs> บ่ได้กินกับพี่น้อง เอากินในคำกัน จ้า ยายแดง ยังมีไปหาพี่น้องอยู่เด้อจ้าเพราะว่ายายแดงตอนนี้ยายแดงไปบ่ฮอดนะคะเนาะ ยายแดงไปหาคนหนึ่งก็ยังคนหนึ่งยายแดงก็พยายาม ไปหาพี่น้องเบิดทุกคนนะจ๊ะ จ้าขอให้พี่น้องขอโชคดี ทำอะไรก็ให้ปังๆเบิดทุกคนนะจ๊ะเด้อ มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาหาพี่น้องเฮาเนาะค่ะเนาะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ยายแดงนี่เด้อจ้า ยายแดงทำคลิปใหม่ๆต่อไปหาพี่น้องเนาะค่ะเนาะ เอาละจ้าฝนมันตกกันยามตกแห้งกว่าเก่าเนาะค่ะยามตาเนาะค่ะเนาะ เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้าบัดดีจ้าบัดดีจ้าบัดดีจ้า อันนี้จ้า